4 เหตุผลนะครับที่บอกว่าทำไมเขาถึงไม่ชัดเจนกับคุณสักที บางคนคบกันมานานหลายเดือนหลายปีแล้ว ยังไม่ได้สถานะสักทีตกลงเราเป็นอะไรกันนี่นะครับ ถามเขาเขาก็ไม่ตอบ เขาจะตอบแค่ว่าคุณรู้สึกดีไหมก็รู้สึกดีค่ะอ่ะก็คบกันไปอย่างนี้ ไม่ตอบคำถามเราสักทีนะครับ แบบนี้มันเป็นเพราะอะไรนะโค้ชรวบรวมมาได้เนี่ยมี 4 เหตุผลด้วยกัน ข้อหนึ่งก็คือเขาอาจจะยังไม่จบกับคนเก่า อ้าวแต่เขาเลิกกับคนเก่าแล้วนะคะโค้ชเนี่ยเลิกไปตั้งเป็นปีแล้วนะคำว่าจบไม่ได้แปลว่าเลิกนะครับ แปลว่าในใจเขามันยังไม่จบ นะบางทีเขายังคิดถึงยังโหยหายังไม่ลืมคนเก่า การที่เขามีคุณเนี่ยเพื่อพยายามทำให้เขาลืมคนนั้น แต่การที่เขาไม่มี commitment กับคุณเสียทีเนี่ยแปลว่าเขายังคิดว่ายังมีโอกาสที่จะกลับไปหาคนเก่าบ้างแม้มันจะลิบหลี มันแปลว่าเขามีคุณแค่เป็นเครื่องคั่นเวลานั่นเอง นะครับ ดังนั้นข้อหนึ่งเนี่ยคือเหตุผลที่หลายคนไม่รู้เลย ว่า เอ๊ะเขาเลิกกันแล้วทำไมเขายังจะไปผูกพันกับคนเก่าก็เพราะอย่างนี้แหละครับ ซึ่งหลายเคสนะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็กลับไปหาคนเก่านะ เพราะว่าเขายังไม่ลืมกัน ฉะนั้นโค้ชแนะนำเลยนะ ถ้าเขายังไม่สิ้นความรู้สึกกับคนเก่าแบบ exactly นะ คุณอย่าเพิ่ง swap เข้าไปในความสัมพันธ์นะ เพราะคุณจะเป็นตัวสำรองแล้วคุณจะเจ็บฟรีนะครับโค้ชแนะนำเลย ข้อ 2 ก็คือเขาอยากจะควบคุมความสัมพันธ์อันนี้น่ากลัวนิดนึงออกจะ dark dark นะครับ คือเขาจะพยายามแสดงออกไม่ชัดเจนนะครับ อาจจะเป็นที่เขาเป็นบุคลิกของเขาเป็นคนแบบหลงตัวเอง เป็นคน toxic นะครับ เขาจะมีเสน่ห์มากๆเลย และเขาต้องการอำนาจในการควบคุมความสัมพันธ์ นะเมื่อเขาต้องการอำนาจเขาเป็นไง เขาทำให้คุณสับสนนะครับทำให้คุณร้อนรนเอ๊ะตกลงรักหรือไม่รักฉันเนี่ยผู้หญิงจะคิดอย่างนี้ ตกลงรักหรือไม่รักฉัน คำถามคือแล้วถ้าเขารักแล้วยังไง ถ้าเขาไม่รักแล้วยังไง ถูกไหมถ้าเขารักคุณต้องรักเขาตอบเหรอ มันไม่จำเป็น คุณต้องถามตัวเองว่าคุณรักเขาไหม สิ่งที่เขาจะทำก็คือเขาจะทำให้คุณสับสน ร้อนรนโหยหา และขาดความมั่นใจ พอคุณขาดความมั่นใจ คุณไม่เป็นตัวของตัวเองปุ๊บ เป็นไงฮะเขา control คุณได้ เขาจะปัดซ้ายปัดขวาได้หมด นี่แหละคือสิ่งที่เขาต้องการ เขาถึงไม่บอกสถานะคุณไงว่าคุณเป็นอะไร ถ้าใครอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้แนะนำคอร์สที่ชื่อว่าสู้กับรัก toxic เพราะว่ามีแนวโน้มมากว่าคนคนนี้ที่คุณกำลังคบอยู่เนี่ยเขาเป็นคน toxic ครับ ข้อ 3 ก็คือเขาเป็นคนที่กลัวการผูกมัดมากๆนะมาจาก attachment ของเขาที่เรียกว่า avoidance หรือ fearful ก็ได้นะครับ เป็นคนที่แบบเฮ้ยกำลังจะดีจะดีละ ไปเจอ trigger อะไรบางอย่างที่แบบกระตุ้นให้สมองเขาเกิดความหวาดกลัวขึ้นมานะครับ ถึงความไม่ปลอดภัยในอนาคตของความสัมพันธ์ นะถึงแม้ว่าคุณจะดูแลเขาดีจะ take care เขาดียังไงก็ตาม เขาจะคิดไปเลยว่าสุดท้ายแม่งต้องเลิกกัน สุดท้ายความสัมพันธ์มันต้องพังพินาศโอ้ยมันน่ากลัวขนาดนั้นเลยนะ เพราะว่าคนที่เป็น avoidance เนี่ยเขาจะชิ่งก่อน ทุกครั้งนะหรือคนที่เป็น fearful ก็จะกลัวทั้งตัวเองและกลัวทั้งคนอื่นนะวิธีการก็คือหนีก่อนชิ่งก่อน ก่อนที่ความสัมพันธ์มันจะบานปลาย ก่อนที่เขาจะรักคุณมากไปกว่านี้ เพราะว่าเขาคิดว่ารักมาก เจ็บมาก เก็ตไหมพอเขารู้สึกอย่างนี้ปุ๊บเขาก็จะไม่อยากให้สถานะคุณเพราะเขารู้สึกว่าถ้าคุณเป็นแฟนแล้วคุณเดินออกจากความสัมพันธ์ หรือคุณหักหลังเขาหรือคุณแบบทิ้งเขาไปล่ะเขาจะอยู่ได้ไหมเขาก็คงอยู่ไม่ได้เขาเลยทำตัวเย็นชาทำตัวห่างเหินเวลาที่คุณลุกเขาหนักนะเพราะนั้นมันต้องมีเทคนิคในการลุกเขานะครับ ข้อ4ก็คือเขาอาจจะเคยถูกหักหลังมาก่อน นะครับบางคนมีแผลใจย้อนไปตั้งแต่ในวัยเด็กนะถูกพ่อแม่ทอดทิ้งถูก abuse ในวัยเด็กหรือความสัมพันธ์ล่าสุด นะถูกหักหลังถูกภรรยาหักหลังถูกสามีหักหลังถูกแฟนหักหลัง เขาก็เลยเป็นไง จากที่อาจจะเคยไว้ใจคน ตอนนี้เขาก็เลยไม่ไว้ใจใครง่ายๆนั่นเองเขาก็จะดูคุณไปเรื่อยๆทดสอบคุณไปเรื่อยๆจนบางทีตัวเขากลายเป็นคน toxic ก็มีนะในหลายๆเคสเนาะเพราะนั้นต้องระวังนะครับ ใครมีปัญหาพวกนี้ไม่รู้จะหาทางออกยังไง แนะนำเลยนะครับทักโค้ชนะครับแตะลิงก์ที่ bio นะครับหรือกดลิงก์ที่ description ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ